สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรข้าวแต๋นข้าวเหนียวดำ สูตรข้าว 1 กิโลกรัม บอกเคล็ดลับวิธีการทำแผ่นข้าวแต๋นอย่างละเอียด ก่อนไปรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะเตรียมข้าวสารเหนียวสีขาว แล้วก็ข้าวสารเหนียวสีดำค่ะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวสารทั้งสองสีมาผสมกันค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนผสมให้ข้าวทั้งสองอย่างเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมข้าวทั้งสองอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำข้าวมาล้างน้ำทำความสะอาดอยู่ที่2รอบค่ะ เพื่อเป็นการล้างเศษฝุ่นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างข้าวครบ2น้ำแล้วนะคะ เราก็จะแช่ข้าวไว้ในน้ำแบบนี้ข้ามคืน เพื่อให้ข้าวของเราได้อิ่มน้ำค่ะ เวลานำมานึ่งข้าวของเราจะได้สุกง่าย ในส่วนของการล้างข้าวนะคะ ไม่ต้องล้างให้สะอาดนะคะ เราต้องการน้ำข้าวเหนียวดำเพื่อให้ข้าวเหนียวขาวได้ดูดซึมเอาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ข้าวสารไว้ในน้ำแบบนี้ข้ามคืนแล้วนะคะ ลักษณะตัวข้าวก็จะมีความบวมน้ำแบบนี้ค่ะ ส่วนของข้าวนะคะ เราใช้เป็นข้าวสารเก่าค่ะ ก็เลยต้องใช้เวลาแช่นานหน่อยนะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งกันเลย พอล้างข้าวจนสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำใส่หวดแล้วก็นำมานึ่ง โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนดีแล้วค่ะ ก็ใช้เป็นไฟกลาง จากนั้นเราก็จะนึ่งต่อ 15 นาที ในขั้นตอนนี้ก็ให้นำฝาหม้อมาปิดไว้ด้วยนะคะ เพื่ออบให้เม็ดข้าวของเราสุกเสมอกันดีทุกเม็ดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูค่ะ ข้าวของเราก็สุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมากลับด้าน เพื่อให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีทั้งสองด้านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไม้มาเกี่ย เพื่อให้ข้าวของเรากระจายตัวกันออกค่ะ ทำแบบนี้ข้าวของเราจะได้สุกเสมอกันดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำฝาหม้อมาปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็นึ่งข้าวต่ออีก 15 นาที ในระหว่างที่รอให้ข้าวนึ่งครบเวลา เราก็จะมาทำในส่วนน้ำกะทิกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ตั้งหม้อ ยังไม่ต้องเปิดไฟนะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดง ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำเปล่า หัวกะทิ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะคะ ก็แช่ไว้ในตู้เย็น ลักษณะก็จะตกตะกอนประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือ ในส่วนของน้ำกะทินะคะ ถ้าใครไม่มีกะทิคั้นสดก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดแก๊สใช้เป็นไฟกลางค่ะ เสร็จแล้วก็คนเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างในเข้ากันดี พอคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งน้ำกะทิไว้ในไฟกลางแบบนี้ไปจนกว่าน้ำกะทิจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวครบเวลาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดดูค่ะ ข้าวของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็พักในส่วนข้าวไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิมาจนเดือดประมาณนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดแก๊สค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมสีผสมอาหารลงไปผสมด้วยค่ะ เพื่อจะได้เพิ่มสีสันให้กับตัวแผ่นข้าว ส่วนในขั้นตอนนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนผสมเล็กน้อย จากนั้นนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะมาใส่ผงฟูค่ะ เพื่อเพิ่มความฟูให้กับตัวข้าวนะคะ ในขั้นตอนนี้ผงฟูของเราก็ทำงานดีมากค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเตรียมภาชนะ จากนั้นก็นำข้าวที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ มาเทลงไปค่ะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำกะทิที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นะคะ ลงไปผสมกับข้าวค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้องรีบทำนะคะ การที่เราผสมข้าวที่ร้อนและน้ำกะทิที่ร้อนแบบนี้ก็จะทำให้ข้าวของเราบี้แล้วก็ผสมง่ายค่ะ ก็จะสังเกตว่าข้าวของเรานะคะ หลุดออกจากกันง่ายดายเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะรีบบี้เพื่อให้ส่วนผสมต่างๆได้เข้ากันดีค่ะ ย้ำเลยนะ ในขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ การทำแผ่นข้าวแต๋น ข้าวของเราจะต้องหลุดออกกันทุกเม็ดนะคะ อย่าให้ติดกันเด็ดขาด เพราะเวลาเรานำไปกดใส่พิมพ์นะคะ ตัวข้าวถ้าจับตัวกันเป็นก้อนก็จะทำยากค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะทำให้เม็ดข้าวหลุดออกจากกันนะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เป็นงาขาวดิบค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นงาดำร่วมด้วยก็ได้นะ พอใส่งาลงไปเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคนผสมไปจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ พอเราคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายค่ะ ปาดหน้าข้าวให้เรียบเสมอกันดีค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้เราจะพักข้าวไว้ 15 นาที เพื่อให้ข้าวของเราได้ดูดซึมเอาส่วนผสมต่างๆ เข้าเม็ดข้าวค่ะ และในขั้นตอนการพักข้าวนะคะ ก็แนะนำให้หาภาชนะมาปิดไว้ด้วยค่ะ เพื่อกันตัวฝุ่นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวไว้ครบเวลาแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำข้าวมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ และในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นพิมพ์ของท่อ PVC เหมือนเดิมค่ะ ส่วนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ 3.5 นิ้วค่ะ และความหนาบางก็จะอยู่ที่ 1 เซน ส่วนในขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้พิมพ์จุ่มน้ำด้วยนะคะ เพื่อกันไม่ให้ข้าวติดพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะวางเรียงพิมพ์ของเราให้ทั่วภาชนะค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำข้าวลงใส่ในพิมพ์แบบนี้ค่ะ ก็ให้เกลี่ยข้าวนะคะ ให้กระจายตัวกันออกนะ อย่าให้หนาเกินไปแล้วก็บางเกินไปค่ะ พอกระจายเม็ดข้าวออกจากกันนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราใช้มือค่ะ กดลงไปเล็กน้อย เพื่อให้เม็ดข้าวของเราจับตัวกันดีนะคะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องกดลงไปแรงค่ะ เพราะจะทำให้ข้าวของเราอัดแน่นเกินไป เวลานำมาทอดข้าวของเราจะไม่ฟูค่ะ ก็ให้เราทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าข้าวของเราจะหมด ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ แนะนำสำหรับท่านไหนที่ต้องการทำเพื่อสร้างอาชีพ ก็อย่าใส่ตัวข้าวลงไปหนาเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ข้าวของเราอัดแน่นเกินไป เวลานำมาทอดข้าวของเราจะไม่ฟูค่ะ หรืออย่าให้ข้าวบางเกินไปนะ เพราะถ้าแผ่นข้าวบางเกินไป เวลานำไปตากนะคะ แผ่นข้าวของเราก็จะแตกง่าย และที่สำคัญเวลานำมาทอด ข้าวของเราก็จะแผ่นไม่สวยค่ะ พอใส่ข้าวลงไปในพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะพิมพ์กันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็แกะออกง่ายดายเลยนะ ก็จะไม่ติดพิมพ์ค่ะ และในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำอย่างเบามือนะคะ เพื่อกันตัวเม็ดข้าวหลุดออกจากกันค่ะ และขอย้ำนะคะ ในขั้นตอนการกดข้าว อย่ากดแน่นเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ข้าวของเราแน่น เวลานำมาทอดข้าวของเราจะไม่ฟูค่ะ พอแกะพิมพ์ออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแช่ไว้ในน้ำเปล่าเหมือนเดิมค่ะ พอแกะพิมพ์ออกหมดแล้วเราก็จะนำข้าวไปตากแดดกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำไปตากแดดจัดๆถึงเที่ยงนะคะ พอตอนเที่ยงเราก็จะนำแผ่นข้าวมากลับด้านกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครตากใส่ภาชนะแบบนี้ก็ไม่ต้องกลับด้านค่ะ ให้เราตากแดดจัดๆแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ พอตกตอนเย็นค่อยมาเก็บค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ เราก็จะนำแผ่นข้าวมากลับด้านกันค่ะ ใครที่ตากใส่ภาชนะแบบนี้จะต้องนำมากลับด้านนะคะ ในตอนเที่ยง เพื่อไม่ให้แผ่นข้าวของเราแตกค่ะ ส่วนในขั้นตอนการกลับแผ่นข้าวนะคะ ก็แนะนำให้ทำอย่างเบามือค่ะ เพื่อไม่ให้เม็ดข้าวหลุดออกจากกันนะ ตอนนี้เราก็ได้กลับแผ่นข้าวเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปตากแดดกันต่อเลยนะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะตากถึงตอนเย็นเราค่อยมาเก็บกันค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาตากแดดจัดๆแบบนี้ค่ะ พอตกตอนเย็นเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันนะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บแผ่นข้าวแต๋นกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แผ่นข้าวแต๋นของเรายังไม่แห้งดีนะคะ เราก็จะเก็บไว้ก่อนค่ะ พอพรุ่งนี้เช้าเราค่อยจะนำออกไปตากแดดกันต่อนะ และในขั้นตอนการตากเราก็จะใช้เวลาตากอยู่ที่ 2 วันค่ะ โดยการใช้แดดจัดๆนะ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของแผ่นข้าวด้วยนะคะ เอาเป็นว่าให้เราตากข้าวของเราให้แห้งดีค่ะ เวลานำมาทอด แผ่นข้าวจะได้ฟูตัวดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตากแผ่นข้าวแต๋นของเราแห้งดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ก็ใช้เวลาตากอยู่ที่ 2 วันนะคะ โดยการตากแดดจัดๆค่ะ ส่วนความหนาบางก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำข้าวแต๋นข้าวเหนียวดำสูตรนี้ทำง่ายอยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ